ให้รายงานสินค้ามาแบบนี้ค่ะ มีการซื้อเข้ามาเมื่อวันที่หนึ่งนะคะ สองร้อย หน่วย หน่วยละสิบ อ่า แล้วก็มีการขาย ห้าสิบ หน่วย ซื้อมาวันที่สาม สามร้อย หน่วย หน่วยละยี่สิบนะคะ ขายไปอีก หนึ่งร้อย หน่วย อันนี้ก็จะเป็นยอดคงเหลือนะคะ ที่ให้เห็น ข้อนี้ให้คำนวณนะคะ ธุรกิจนี้เขาใช้วิธี ไฟโฟ ค่ะ สินค้าที่มาก่อน จะถูกขายออกไปก่อน เข้าก่อนออกก่อน first FIFO ย่อมาจาก first in first out สินค้าคงเหลือไปงวดมูลค่าเท่ากับกี่บาท อันนี้ให้หานะคะ สินค้าที่มันเหลือ เหลือมีกี่บาท เออ เออ สินค้าที่มาก่อนจะถูกขายออกไปก่อน เพราะฉะนั้นสินค้าที่เหลือเนี่ยจะต้องเป็นสินค้าที่ล็อตหลังสุดถูกไหม เออ แล้วมันเหลือกี่หน่วยอะ เหลือ สามร้อยห้าสิบ หน่วยใช่ไหมคะ เป็นมูลค่ากี่บาท คำตอบคือ หกพันห้าร้อย บาทถูกต้องค่ะ คือแบบนี้นะ เราจะดูล่างขึ้นไป เพราะข้างล่างเนี่ยคือสินค้าที่เหลือใช่ไหม มันเหลือ สามร้อยห้าสิบ แสดงว่าล็อตนี้เหลือไหม เหลือชัวร์ๆ สามร้อยคูณยี่สิบ ก่อนเลยได้ หกพัน และไอ้ล็อตเนี้ย ล็อตเนี้ย มันเหลืออีกเท่าไหร่ก็ ห้าสิบ ไง เพราะมันเหลือเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหม อันนี้ สามร้อย ละ อันนี้อีก ห้าสิบ ห้าสิบ คูณสิบ ก็เป็น ห้าร้อย ดังนั้นสินค้าคงเหลือไปงวด สามร้อยห้าสิบ หน่วยมีมูลค่าเท่ากับ หกพันห้าร้อย บาท โจทย์เดิมค่ะ โจทย์เดิม แต่ถามใหม่ ต้นทุนขายเท่าไหร่ เนี่ย ถ้าคุณเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย คุณต้องรู้แล้วนะ ว่าสินค้าที่คุณขายเนี่ย มีต้นทุนในการขายเท่ากับกี่บาท ไม่มีช้อยให้ เวลาคำนวณต้นทุนขายนะคะ สินค้าคงเหลือต้นงวด บวกซื้อสุทธิ ซื้อระหว่างงวดอะค่ะ ลบ สินค้าคงเหลือปลายงวด อ่ะ พี่เมย์ให้ดูก่อน เมื่อกี้สินค้าคงเหลือปลายงวด หกพันห้าร้อย นะ แบบนี้นะ ทุกคนให้คำนวณก่อนว่าสินค้าที่เรามีไว้ขายทั้งหมดคือเท่าไหร่เนาะ ซึ่งมันก็จะมีสินค้าต้นบวกด้วยสินค้าที่ซื้อมา อ่ะ ซึ่งโจทย์เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นต้นก็ได้ อ่ะ เป็นต้นงวด แล้วก็อันนี้จะเป็นซื้อระหว่างงวดนะคะ สองร้อย คูณสิบ บวกด้วย สามร้อย คูณยี่สิบ เท่ากับ แปดพัน ไหม แปดพัน ไหม เออ ต้นงวดบวกด้วยซื้อ ตามสูตรนะ ต้นงวดบวกด้วยซื้อนะคะ แล้วจะได้ แปดพัน เนี่ย มีน้องๆหลายคนตอบ แปดพัน อันนี้คือเป็นปริมาณหรือเป็นยอดซื้อ เป็นเขาเรียกว่าเป็นยอดสินค้าที่เรามีไว้ขายค่ะ ยังไม่ได้ตอบว่าต้นทุนขายนะ อันนี้เขาเรียกว่าสินค้าที่มีไว้เพื่อขาย แสดงว่าใครตอบ แปดพัน เนี่ย ก็คือตอบ อันนี้คือคำตอบของสินค้าที่เรามีไว้ขาย คราวนี้เราก็ต้องมาดูต่อว่าไอ้ที่มันยังเหลืออยู่เท่าไหร่ด้วย ซึ่งเราคำนวณไว้แล้วว่ามันเหลือเนี่ย หกพันห้าร้อย บาทนะคะ สามร้อยห้าสิบ หน่วยเนี่ย อ่ะ ดังนั้นต้นทุนในการขายก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเอง ไหนๆก็รู้ต้นทุนละ อยากรู้ว่ากำไรเท่าไหร่ โจทย์มีเพิ่มค่ะว่าขายหน่วยละ หกสิบ บาท ราคาที่ขายอะค่ะ ขายหน่วยละ หกสิบ บาท อยากรู้กำไรขั้นต้นเท่ากับกี่บาท เมื่อกี้ต้นทุนเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย ให้หากำไรขั้นต้นหน่อยค่ะ การหากำไรขั้นต้นให้เอายอดขายค่ะ หักด้วยต้นทุนขาย ยอดขายเท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณราคาขายเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยคูณไปเลย หกสิบ ค่ะ เท่ากับ เก้าพัน เก้าพัน ลบด้วยต้นทุน หนึ่งพันห้าร้อย ได้คำตอบคือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท